ใครเป็นหลักรับผิดชอบครอบครัวบ้างตอนนี้
แม่ครับ แม่ทั้งหาเงินคนเดียว หามาเลี้ยงครอบครัว ผมก็เลยช่วยแม่ไปขายของ
ไม่กล่าวโทษโชคชะตา ไม่รอคอยโอกาส เด็กชายวัย 13 เลือกที่จะสู้ตั้งแต่วันนี้เพื่อให้พ้นความลำบาก และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ 848 แม่เป็นผู้รับภาระหนัก หาเลี้ยงครอบครัว
แม่ก็เหนื่อยครับแต่ ครับ บางครั้งก็ไม่พอใช้
ให้แต่ว่ามีที่ไหนรับจ้างไม่เคยไม่มีวันหยุดสักวันเดียวค่ะไปขุดมันก็ไป ให้ไปตัดอ้อยก็ไปให้หมดหน้านาก็หาของขาย ทำได้ทุกสถานการณ์ค่ะเพื่อ ให้ลูกได้เรียนอย่างเดียวค่ะ
ผู้ช่วยมือหนึ่งไม่ปล่อยให้แม่สู้เพียงคนเดียว
กลับจากโรงเรียนก็กลับไปกวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ ล้างจาน ก็หุงข้าวนึ่งข้าวรอแม่ครับ ก็บางวันก็ทำกับข้าว เพราะแม่ก็กลับค่ำไม่ได้มีเวลาทำ
กายและใจของพ่อไม่พร้อมที่จะแบ่งเบาภาระช่วยแม่
พ่อของเด็กก็ติดเหล้าแล้วก็เป็นโรคลมชัก ต้องกินยาตลอดค่ะ ถ้าวันไหนไม่ได้กินก็ จะเป็นคนเหมือนไม่รู้สติ ถ้าไปทำงานก็ชัก
เปลี่ยนอาชีพไปตามฤดูกาล ตอนปิดเทอมป.6 และไปรับจ้างขายน้ำปั่นที่ร้านของญาติอยู่ในตำบลหนองเม็ก และนี่คือจุดเริ่มต้นอาชีพใหม่ของครอบครัว
ไปน้องไปรับจ้างพี่ลูกพี่ลูกน้องเขาก็ให้วันละ50 บาท แกก็เก่งจำสูตรออกมา
ทีแรกก็ชวน ว่า แม่ เปิดร้านขายน้ำเหมือนพี่ไหม ให้แม่ไปลองขายที่หนองเม็กก่อนครับ แม่ก็ว่าขายดีก็แม่ก็เลยสนใจทำด้วย
นัดเข้ามาเสาร์อาทิตย์มาทำงานเนี่ยเขาบอกว่าคุณครูครับ อาทิตย์นี้ผมขอได้ไหมครับผมจะไปช่วยญาติขายอย่างนี้ก็ต่อยอดมาจากญาติญาติก็เลยมาเปิดร้านขายน้ำอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือเป็นอาชีพได้เชื่อว่าเขาต้องเอางาน พวกนี้ไปใช้ในวันข้างหน้าได้นะคะ
การลงทุนเปิดร้านต้องแลกกับความเสี่ยงและหนี้สิน มีค่าเช่าเดือนละ 1,500 บาท และค่าอุปกรณ์ สร้างความหวั่นไหวให้แม่
ก็สงสารลูกบางครั้งก็ขายได้บางครั้งก็ขายไม่ได้แม่ว่าจะหยุดแล้วนะบอกน้องแม่ไม่เป็นไรหรอกลูกพูด วันหลังก็มีค่อยเก็บค่อยออมเอาค่ะ ถึงกับน้ำตาไหล
ทำไมถึงอยากให้แม่ทำงาน
ก็มัน อยู่ในร่มมันสบาย ไม่ได้ตากแดดครับ ก็มันเป็นงานที่ไม่หนักมันก็ได้อยู่กับแม่ได้ช่วยแม่ ให้แม่สบาย
พ่อค้าน้ำปั่นคนนี้ขยันเต็มที่เพื่อลูกค้าและเพื่อให้แม่ได้มีกำลังใจ
ทำทุกอย่างที่แม่ทำครับก็ทั้ง จัด โต๊ะจัดเก้าอี้ให้เป็นที่แล้วก็ทำชงน้ำปั่นน้ำให้ลูกค้าตามที่แม่เคยทำแม่ก็จะได้พัก ครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ บางครั้งแม่ก็พาทรงซา สนุกมากค่ะ ก็อยากทรงซาเป็น อยากช่วยค่ะ
เอาน้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งครับ
ค่ะ ก็มันติดโรงเรียนก็ติดคลินิก ก็ พอได้ลูกค้าจากคลินิกหมอตอนเสาร์อาทิตย์อยู่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นผู้ใหญ่ก็มีบางส่วน เอาเผือกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะกิน ชาเขียวชาเย็นแล้วก็มะพร้าวปั่นนี่แหละครับ มี10 20ปั่น25
ตกเย็นแลกเปลี่ยนบทบาทจากพ่อค้าเป็นเกษตรกร งานนี้ฝึกแลกให้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
ที่นี้นะครับเป็นที่สาธารณะของชุมชนครับไว้ปลูกผัก กินในครัวเรือนครับ ก็มีผักกาด ผักชีแล้วก็ผักบุ้ง ผักคะน้าครับ ก็ใช้กินก็บ้างแล้วก็ผักบุ้งนี้ก็ไปส่งที่ร้านเนื้อย่างได้ครับส่วนผักทั่วๆไปก็ไปลงตลาดได้ครับ มัดละ5 บาทมัดละ10 บาทนะครับ เงินที่ได้นะครับก็ไปเก็บออมไว้ครับบางวันก็ใช้ซื้ออุปกรณ์การเรียนอะไรครับ
ช่วงเวลานี้เพื่อนบ้านยังได้พบปะพูดคุยกันด้วย คุณค่าของพื้นที่สาธารณประโยชน์แห่งนี้เป็นมากกว่าสวนผักชุมชน
แบบฝึกหัดในช่วงที่ 3 ดูซิคุ้นไหมคำเหมือน
ความลำบากสอนให้แลกไม่ประมาทกับอนาคต
ใช้ก็กับน้องคนละ30 บาทแบ่งกินแบ่งออมครับ ข้างหน้าอาจจะไม่มีเงินเรียนต่อครับออมไว้ก็จะมีเงิน เมื่อตอนจบม.3
กลัวไม่มีเงินส่งให้ลูกเรียนเพราะว่าลูกเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนค่ะไม่อยากให้ลูกมาลำบาก เหมือนแม่ค่ะต้องทำงานเลี้ยงลูกหาเงินเลี้ยงลูกให้ลูกได้เรียนถึงที่สุดค่ะ ค่ะ เกินร้อยเลยค่ะ
อนาคตที่ดีมาจากการทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด
อยากเรียนสูงๆเพื่อ ก็วันข้างหน้าก็อยากให้แม่สุขสบายหาเงินเยอะๆมาให้แม่
ลงมือทำในสิ่งที่หวัง มีพลังกายใจทุ่มเท ทางสับสนจนสุดคะเน อย่าลังเลพ่ายใจตัวเอง
โครงการสานรักโดย AIS มอบทุนการศึกษาให้แลกเด็กชายวัชรพงษ์ส่งเสียงจนจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่าและมอบทุนช่วยเหลือครอบครัว โครงการสานรักยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนหนองแวงวิทยาด้วย กิจกรรมสานรักมาร์เก็ตเพื่อน้องๆคนเก่งหัวใจแกร่งกลับมาอีกครั้งค่ะ แต่ครั้งนี้จัดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม สานรักมาร์เก็ตครั้งที่ 2 มีขึ้นในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพ่อค้าแม่ค้าคนเก่งหัวใจแกร่งจากหลายจังหวัด จัดขบวนสินค้าคุณภาพส่งตรงถึงมือลูกค้าที่สำนักงานใหญ่ AIS กรุงเทพมหานคร
ก็เอาขนมจีนกับไก่มาขายค่ะ หนูก็ดีใจที่แบบได้เห็นทุกคนในบ้านมาช่วยกันขาย แล้วก็ขายดี อยากมาอีกค่ะ
ก็มีเมี่ยงคำกับกระเพาะปลาค่ะ จะมีแม่พ่อแล้วก็เพื่อนๆมาช่วยด้วยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะเป็นครั้งแรกของหนูเลย ไม่เคยเจอคนเยอะๆค่ะ
ลูกค้าอิ่มท้องน้องๆอิ่มใจ บรรยากาศการขายของจึงเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
ก็ประทับใจค่ะว่าที่ได้มาขายของกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ถ้ามีโอกาสหน้าพลอยก็จะมาขายของอีกค่ะ
พี่เขาใจดีมากเลยค่ะ ซื้อคนละแบบเยอะมากค่ะ ทำให้หนูมีรายได้เพิ่มเติมจากงานที่หนูทำอยู่ค่ะ สามารถนำผลผลิตที่หนู ทำมาขายแล้วก็มาให้คนอื่นได้ลองชิมได้ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถให้โอกาสกับเด็กๆได้นะคะ พบเห็นพวกเขาบอกเล่าเรื่องราวมาค่ะที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง และอย่าลืมช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆ สวัสดีค่ะ